สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์นะครับกองทุนที่เกี่ยวกับเรื่องของบล็อกเชนกันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็กำลังเปิดจองกันอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ สามารถเข้าไปจองกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของข้อมูลกองทุนกันนะครับว่า <coughs> ตัว กองทุนเนี่ยนะครับเขาไปลงทุนอะไรที่ไหนนะครับ แล้วก็ มีความน่าสนใจอะไรอะไรยังไงกันบ้างนะครับ โอเค <coughs> คราวนี้ก็จะเป็นตัว กองทุนนะครับ แล้วก็จะอยู่ในตัวเรื่องของ เอ่อเป็น เอส เอส เอฟ ด้วยนะครับ ก็คือเอาไว้ใช้ออมได้ด้วยอะไรได้ด้วยนะครับ <coughs> แต่ว่านะครับกองนี้คือ เขาจะค่อนข้างกระจุกตัวไปนิดนึงนะครับ ในในเรื่องของเทคอ่าถ้าใครชอบสายนี้นะครับ ก็สามารถมาดูได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครมองว่าเฮ้ยเนี่ย บล็อกเชนนะครับ ยังไงก็ต้องมานะฮะ <coughs> แต่ว่าเรา ไม่อยากนะครับ เราไม่อยากไป ลงทุนของตัวเองอะไรเงี้ยนะครับ เราก็หาหุ้นที่ ทำธุรกิจเกี่ยวข้องก็ได้นะครับ และสุดท้ายผลตอบแทนก็จะเอ่อล้อๆกันอยู่ดีนะครับ <coughs> โอเค ก็ต้องเรียกว่า ตัว บล็อกเชนนะครับ มันก็คือเป็นการเข้ารหัสอย่างหนึ่งนั่นแหละนะครับ แล้วก็ พอมันไม่มีศูนย์กลางเนาะนะครับ มันก็สามารถเอาไปประยุกต์ได้ เยอะแยะเลยนะครับ ก็คือไม่ได้ ไม่ได้เป็นแค่เหรียญนะนะครับทำ smart contract ทำ อะไรได้หมดเลยนะครับ <coughs> นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้าง ค่อนข้างเป็น เรื่องของอนาคตนั่นแหละนะครับ ใช้ทั้งภาครัฐก็ได้ทำอะไรก็ได้นะครับ ก็ เขาก็เลยมองกันว่าเฮ้ยตรงเนี้ยนะครับ มันจะต้องมานะครับ <coughs> นี่บอกว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ มีความโปร่งใส มีความปลอดภัยสะดวกรวดเร็วนะฮะ โอเค <coughs> จริงๆมันจะมี อยู่สองประเภทนะครับ ก็คือเรื่องของ investment นะครับ อันนี้ก็คือ อาจจะเช่นอาจจะเช่นแบบว่า เป็นโทเค็นนะครับ ออกมาสำหรับในแง่ของการ เป็นตัวแทนใบหุ้นอ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น แต่ก่อนหุ้นมันโอนกันยากใช่ไหมนะครับ <coughs> พอมีพวกนี้นะครับ ก็สามารถทำกันได้ อย่างของไทยก็มีซิรินะครับ ของ <coughs> บมจ.ซิรินะครับ ที่เขาทำ เหมือนออกกองทุนอสังหาบนบล็อกเชนนะครับ ใช้บล็อกเชนเข้ามาช่วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะมีอะไรแปลกๆมาเยอะเลยนะครับ <coughs> นี่อันนี้ก็จะแบบ เอามาใช้นะฮะ ใช้ทำอะไรได้เยอะเลยนะฮะ เนี่ยทำคูปองศูนย์อาหารก็ได้นะครับ หรือเป็นชิปในคาสิโน คือ อะไรที่คุณต้องการ แบบเฮ้ยอันเนี้ยเป็นของคุณนะนะครับอันนี้ก็คือจะสามารถใช้งานได้นะครับ <coughs> ในแง่ของขนาดสินทรัพย์เนี่ยเขาก็มองว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ต้องเรียกว่ามันมีการใช้งานมากขึ้นนะครับคนก็เลยมองว่า มันน่าจะใหญ่ขึ้นไปอีกนะฮะ นี่ มาดูภาพของการ growth นะครับ <coughs> มีการ ที่เขาคาดการณ์กันนะนะครับก็คือ อีกสักสิบปีต่อจากนี้นะครับการเติบโตนี้ก็คือต้องเรียกว่าแทบจะเกือบเท่าตัวนะครับแล้วก็ พอพอมันเป็นแมสได้นี่ขนาดยังไม่แมสนะนะครับก็จะยังโตช้าหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันเริ่มแมสถูกใช้งานมากขึ้นอะไรมากขึ้นเนี่ย นะครับพวก Digital Asset เวลามันโตเนี่ยมันจะโตแบบไวมากนะครับ <coughs> นี่อันนี้เป็นเรื่องของธนาคารกลางนะครับธนาคารกลางก็พยายามจะทำเหมือนกันนะครับของไทยก็ พยายามทำมาด้วยนะฮะ คือแทบจะ ทุกประเทศนะครับอย่างจีนเขาก็ทำนะครับเขาก็ทำของเขา นะฮะมีหลายแบบเลยนะฮะ <coughs> โอเคตอนนี้เอาไป ใช้ ไม่ได้ใช้แค่การเงินนะฮะ นี่อย่างที่บอกใช้ภาครัฐด้วย supply chain ให้นึกภาพนะว่า พอของมาจากบริษัท A ไปหานาย B เวลาเวลาทำเป็นบล็อกเชนไว้เนี่ยนะครับเราสามารถติดตามของอะไรพวกนี้ได้ง่ายขึ้นอีกนะครับ Healthcare ก็ใช้นะครับ E-commerce ก็มาอสังหาบ้านเราเนี่ยอสังหาเริ่มเอ่อเอาเข้ามาใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วตอนนี้ที่กำลังโตนะครับก็คืออย่างพวก gaming นะฮะ จะมีอย่าง GameFi นะฮะ แต่ตอนนี้ เกมที่ออกมานี่แบบเอออาจจะยังไม่ค่อยสนุกมากแต่ว่าหลังๆเนี่ยนะครับ <coughs> ตัวนี้ก็น่าจะน่าจะกำลังจะมานะครับ นี่ฮะก็ของ Healthcare ก็มีอะไรก็มีนะฮะ มีมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับคือต้องเรียกว่า มันจะถูกเอาไปใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ <coughs> ทีนี้นะครับ ก็ต้องเรียกว่า กองของเราเนี่ยนะครับหลักๆคือจะเป็นกองหุ้นนะฮะคือเราไม่ได้ไปลงทุนที่ตัว Digital Asset โดยตรงนะฮะแต่ว่าเราไปหาหุ้นที่ไปทำ เกี่ยวข้องกับไอ้ Digital Asset แล้วก็มีรายได้นะฮะสัดส่วนรายได้จากพวกนี้นะครับค่อนข้างเยอะ ก็จะเป็น มีสองอันนะครับก็คือลงทุนเองส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือเป็นเรื่องของไปลงใน Master Fund นะฮะ นี่ฮะของตัวนี้นะฮะ นี่ VanEck Digital นะฮะ Transformation ด้วยนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นชื่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันว่า <coughs> แต่ละเจ้าเนี่ยนะครับเขาทำอะไรกันบ้างแล้วก็มีแนวโน้มจะเป็นคือ เดี๋ยวลองไปดูเนี่ยเราจะมีความค่อนข้างค่อนข้างหลากหลายนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัว Master Fund นะครับ นี่เป็นบริษัทชั้นนำก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าห้า กันเลยทีเดียวนะครับ <coughs> นี่ก็จะเป็นแล้วก็มีสาขากระจายนะครับ ไปทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะฮะ ถามว่าลงทุนอะไรบ้างนะฮะ คือต้องเรียกว่า เป็น อี ที เอฟ ตัวหนึ่งเนาะนะครับ ก็คือเขาพยายาม จัดตั้งเป็นกองทุนดัชนีขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้ผลตอบแทนเนี่ยนะครับ ค่อนข้างล้อนะฮะ ล้อไปกับบริษัทที่ เกี่ยวข้องกับบล็อกเชนนะฮะ ก็จะมีเรื่องของ Payment Gateway นะฮะ นี่ตัวนี้นะฮะ ชื่อตัว บล็อกนะฮะ <coughs> ฮาร์ดแวร์ก็มีนะฮะ คือต้องเรียกว่าเราจะขุด ตัว Bitcoin ขุดอะไรเนี่ย ก็ต้องมี คนขายอุปกรณ์นะฮะ แล้วก็ต้องมี บริษัทนะฮะ บริษัทที่สร้างมาเพื่อขุดด้วย ขุดแล้วไม่รู้จะไปขายที่ไหนนะฮะ ก็ต้องขายผ่าน Exchange ก็ของเราก็ไปถือหุ้น Exchange ด้วยนะฮะ ไม่พอฮะ มี Exchange เสร็จเพื่อความปลอดภัยมันก็จะต้องมีที่เก็บถูกไหมฮะ นี่ ก็ <coughs> ของที่ฮิตๆนะครับ เช่นตัวของ MicroStrategy นะฮะ CoinShare ก็ ฮิตทำเหมือนกันนะฮะ ไม่พอฮะ มีเหรียญมีอะไรแล้ว มันจะให้มันโตต่อเนี่ย เฮ้ย มันก็ควรที่จะ เอาไปสร้าง value added ขึ้นมานะครับ แล้วก็เราบอกว่าเป็นเหรียญใช่ไหมนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีอะไรที่มัน เป็นธนาคารนี่แหละนะครับ ทำ ทำยังไงให้มัน ไปเชื่อมโยงกับธุรกิจดั้งเดิมได้นะฮะ <coughs> โอเค นี่ฮะ ก็ไอเดียเขาก็คือ ต้องมีรายได้นะฮะ เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ และเราไม่ลงเหรียญโดยตรงนะฮะ เราไม่ลงเหรียญโดยตรง แล้วก็ไปหาธุรกิจที่ กระจายกระจายหน่อยนะฮะ คือ ลงเหรียญโดยตรงอาจจะเสี่ยงนะฮะ เราก็จะไปหา ตัว ตั้งแต่เหมืองนะฮะ เหรียญเสร็จมีแบงก์มีฮาร์ดแวร์นะครับ ทั้งอุปกรณ์ เพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือถ้าเกิดเวลาพวกนี้มันโตนะครับ มันก็จะโตไปด้วยกันทั้งหมดนะครับ ไปถืออะไรบ้างนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เอ่อ สิบอันดับแรกนะฮะ ก็จะเป็นพวก Coinbase นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวตลาดนะฮะ มีตัวบล็อกด้วยนะฮะ คืออันดับต้นๆนะฮะ ก็จะเป็นบริษัทพวก Exchange อะไรพวกนี้นะฮะ อ่า แล้วก็จะมีพวกอิเล็กทรอนิกส์กระเป๋าตังอะไรก็มีนะฮะ ทีนี้มาดูราคาปัจจุบันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ เริ่มอาจจะมีการ drop ๆลงนิดนึงนะฮะเพราะช่วงนี้ ก็อย่างว่าแหละนะครับ ตลาดอาจจะยังไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะเหมือนแบบมีการลด ทำ คิว ที ขึ้นมานะฮะลดปริมาณเงิน ก็เลยกระทบพวกพวกตรงนี้ไปด้วยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดใครซื้อเนาะนะฮะ มาดูราคาปัจจุบันเนาะว่า เป็นอะไรยังไงกันบ้าง จริงๆเราก็สามารถดูได้ ดูได้ตลอดนะครับว่า เขาเป็นอะไรแบบไหนนะครับ โอเค <coughs> ก็ช่วงนี้นะครับก็ต้องเรียกว่า เหรียญอาจจะมีการ drop ๆลงมานิดหนึ่งเพราะว่า คือที่มันลงตามนะฮะเพราะว่าตัว เวลาขุดมาเนี่ยนะฮะนี่ เวลาเราขุดมาเนี่ยคือ ขุดได้เท่าไหร่ก็จะรับรู้ตามราคาตลาดเนาะเพราะฉะนั้นพอ ราคาตลาดมัน drop ลงนิดนึงนะครับ ก็ก็จะก็จะกระทบกองทุนด้วยนิดนึงนะแต่ว่าถ้าเกิด ระยะยาวนะครับระยะยาวเรื่องของ ดิจิตอล พวกนี้นะครับ digital asset พวกนี้กำลังจะมานะครับเดี๋ยวมันก็จะกลับมาได้นั่นเองนะฮะ นั่นแปลว่าคนซื้อก็คือต้อง เฮ้ยช่วงนี้ discount นี่นานะฮะ แต่ว่าถ้าเราเชื่อมั่นในอนาคตนะ ก็ เริ่มเริ่มเริ่มกลับมาได้นะครับ โอเคตอนนี้ก็จะมีการ drop ๆลงไปนิดนึงนะครับ โอเค อ่านี่ก็จะเป็นเรื่องของตัวโครงการนะนะครับก็ มีไว้สัก หนึ่งพัน ล้านบาทนะฮะแล้วก็เรื่องของความเสี่ยงนะฮะ ก็อาจจะ อยู่ที่ระดับหกนะครับ แล้วก็ซื้อครั้งละพันนะฮะนี่ <coughs> ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่หลักทรัพย์ เอ เอส พี นะครับช่วงนี้ก็กำลัง ไอ พี โอ กันอยู่นะครับถ้าชอบก็สามารถติดต่อ Marketing ของ เอ เอส พี ได้เลยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับนี่ตามเบอร์โทรนี้นะนะครับ ถ้า ก็สำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดสนใจตัวกองทุนนะครับเราก็สามารถ ติดต่อนะครับ ทาง ทางทางโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือถ้ามีพอร์ตอยู่แล้วนะครับก็ติดต่อ Marketing ของท่านได้เลยนะครับโอเคขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ